นี้สามมีด
หนึ่งมีดสองมีดสามมีด
สามมีดก็จะเต็มถ้วยแล้วอย่าง
เต็มถ้วย
อันนี้คือหลังจากที่ใช้คิงโชบุมานะคะ
อ่าใช้คิงโจบุมา
ก็คือเปลือกจะนิ่มกรีดง่ายมันก็เลยทำให้ผิวตรงต้นเนี่ยเรียบนะคะ
เปลือกนิ่มกรีดง่าย เรียบ
ลองลองมาดูข้างบน อันนี้เป็นรอยเก่า
ข้างบน ข้างบนเป็นเป็นลูกเป็นลูกมะกรูด
เป็น
ก็แปดเมื่อก่อนแปดมีดเดี๋ยวนี้ห้ามีดหกมีดก็ขาย
ห้ามีดนะคะ น้ำหนักก็
น้ำหนักก็คงเดิม
โอเคได้นะคะ กับยางพารา
ใช้ดี เอาไว้จริงๆใช้ดี
ใช้ดีใช่ไหม
ใช้
ค่ะนี้อยู่ที่สวนยางนะคะ จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครไทยของพี่เอียดนะคะ ไม่ได้มีแต่ทุเรียนนะ ยางพาราก็มี ซึ่งยางพาราแปลงนี้ก็คือกก็ตัดมาปกติ แต่ว่าหลังจากที่พี่เอียดลองเปลี่ยน
ลองเปลี่ยนไปใช้
เปลี่ยนปุ๋ยมาใช้คิงโชบุดูนะคะเป็นยังไงคะ
ใช้คิงโชบุ เปลือกเปลือกนิ่ม
แบบนิ่มขึ้น
เปลือกนิ่มแล้วน้ำยางข้นมีน้ำหนัก
กรีดง่าย เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูง
เปอร์เซ็นต์สูง
ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือจะต้องกรีดประมาณ
แปดมีด
แปดมีด
แปดมีดเก้ามีด
ถึงจะเต็มถ้วยอันนี้นะคะ
เต็มถ้วย อันนี้อันนี้สาม
นี่ค่ะถ้วย อันนี้สามมีด
หนึ่งมีดสองมีดสามมีด
สามมีดก็จะเต็มถ้วยแล้วอย่างอย่าง
เต็มถ้วย
อย่างเยอะๆเลยก็คือแค่ห้ามีด
ห้ามีด
ไม่ถึงแปดมีดนะคะ
ไม่ไม่ถึงตอนนี้ห้า
เนี่ยเราเราดูสังเกตตรงรอยกรีด
เนี่ยเนี่ยรอยกรีด
อันนี้คือหลังจากที่ใช้คิงโชบุมานะคะ
อ่าใช้คิงโจบุมา
ก็คือเปลือกจะนิ่มกรีดง่ายมันก็เลยทำให้ผิวตรงต้นเนี่ยเรียบนะคะ
เปลือกนิ่มกรีดง่าย เรียบ
ลองลองมาดูข้างบน อันนี้เป็นรอยเก่า
ข้างบน ข้างบนเป็นเป็นลูกเป็นลูกมะกรูด
เป็นรอยเก่านะคะมันก็จะกรีดยากนิดนึง
มะกรูด
เปลือกมันก็จะแข็ง
เปลือกมันแข็ง แล้ว
มันก็เลยเป็นรอยขรุขระ
แล้วยางเนี่ยยางนี้ก็ดีที่ว่าถ้าว่ามันเปลือกนิ่มยางมันน้ำยางมันก็ออก
อื
แล้วก็กรีดไม่บาด
ม แล้วเปอร์เซ็นต์สูงด้วยเนาะ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
พี่เอียดใส่ยังไงคะ
หวาน
เวลาใส่หวานไปตรงร่องกลางนี่เลย
หวานตรงร่องหวานร่อง
เพราะว่ารากพะรากยางพาราเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่กระจายอยู่ทั่วไปเลย
มันเดี๋ยวนี้ยางกรีดเนี่ยมันรากมัน
รากมันชนกันหมดแล้ว
ชนกันหมดแล้ว
ก็หวานไปอันนี้กี่ไร่ใส่กี่ใส่ไปกี่กระสอบ
อันนี้ประมาณ คิดว่าอยู่เอาเอาหลักๆประมาณยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่ ถ้าเคยใช้เคมีอยู่ก็เคยใช้อยู่ตันตันสอง
ก็อยู่ อ่า ตัน
เมื่อกี้ที่เราคำนวณกันประมาณตันสองใช่ค่ะ
ตันสองอ่าตันสอง
แต่หลังจากเปลี่ยนมาใช้คิงโชบุก็จะใช้อยู่แค่ไม่ถึงตัน
สี่สิบลูกไม่ถึง
ไม่ถึงสี่สิบลูกไงเมื่อกี้พี่เอียดบอกไม่ถึงสี่สิบลูก
อันนี้อันไม่ว่าว่าสี่สิบลูกนั้นมันถึงตันไหม
สี่สิบลูกก็คือหนึ่งตัน
อ่าอันนี้มันไม่ได้สี่สิบลูก
อ่า ไม่ถึงสี่สิบลูกก็คือไม่ถึงตันนะคะ
อ่าอันนี้สี่สิบลูก ไม่ถึงตัน
ก็หวานไปแล้วมันจะเป็นเห็นเป็นเม็ด
แต่แต่เคมีมันตันตันกว่านะมันยี่ห้าอ่ายี่ห้าลูกอ่ายี่ห้าลูกมันตันกว่าแต่นี่มันสามสิบกว่าลูก
ใช่ค่ะตันสองไงตันสอง อืม อืม ใช้ได้นะคะ กับยางพารา
ใช้ดี เอาไม่จริงจริงใช้ดี
ใช้ดีใช่ไหม
ใช้ดีใช้ดีถึงบอกต่อเนี่ย
คือก็คือเห็นผลไวเพราะว่า
อ่าเห็นผลไหม
ยางพาราเนี่ยคือที่พี่เอียดใส่ไปเนี่ยแค่ประมาณเดือนกว่าๆแค่นั้นเองแต่ช่วงที่พี่เอียดใส่ก็คือมีฝนด้วย
เดือนกว่า มีผล
มีฝนแล้วรากยางอะก็คือมันจะลอยอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นนะคือมันจะได้กินไวนะคะมันก็จะเห็นผลไวขึ้น
ที่ว่า ที่ข้อดีคือเหมือนที่เหมือนที่บอกแหละเปลือกนิ่มน้ำยางข้นแล้วก็แปดเมื่อก่อนแปดมีดเดี๋ยวนี้ห้ามีดหกมีดก็ขาย
ค่ะ อ่า ห้ามีด นะคะ น้ำหนักก็
น้ำหนักก็คงเดิม
โอเคก็คือแต่ว่าได้เยอะขึ้นแค่นั้นเอง
ได้เยอะขึ้น
เยอะขึ้นแล้วก็ลดปุ๋ยลง
คือคือน้ำหนักเหมือนเราขายตันกว่าจากแปดมีดตันกว่าใช่ไหมอันนี้ห้ามีดหกมีดก็ตันกว่า
อืม อ๋อ โอเคนะคะ
มีดน้อยลง
ใช่
อืมแต่น้ำหนัก
อ่ะไปเดินไปดูเดินไปดูกันนะอันนี้ยางสิบหกปีนะ
อยู่ประมาณ
เนี่ยดูแต่ละถ้วยเหอะ
ด้วย
แต่ละถ้วยเหอะอันนี้ก็สามมีด
พร้อมกัน
สามมีดเหมือนกัน
พร้อมกันทั้งสวน
นะคะ ดูรอยกรีดกรีดกรีด นะ
ไม่บาดแต่เปลือกนิ่ม
คือมันกรีดง่ายนะหนูหนูเคยลองกรีดนะเพราะว่าถ้ามันไม่นิ่มมันต้องกระชากพอกระชากแล้วมันเป็นแผล
ไม่ใช่คือ ไม่นิ่มเรา อ่าเรากดอ่ะพอเรากดมันก็เข้าเข้าแกน
อ่าค่ะ แต่อันนี้คือ
พอเปลือกเปลือกนิ่มแล้วก็ดึง
ดูแล้วกรีดง่าย พอเรากดปื๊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 ดอย่างนี้เลยเนาะ
อ่าดึงดึงเบาๆดึงเบาๆนี่ไงดูดูมันของแท้เลย
โอเค <laughs> นู่นนะต้องใส่ไปนู่นนะ
ของแท้ อ่า
คิงโชบุเต็มเลยนะคะนู่นน่ะนู่นน่ะแล้วคือต้นยางอ่ะผิวผิวดีนะคะพี่เอียดมันผิวเรียบอ่ะดูต้นอ่ะค่ะ
เป็นเป็นเลยเนี่ย น่าจะ
นะ
น่าจะเต็มร้อยแล้วเนี่ยดูนะเนี่ยทุกต้นเลยเนี่ยขีด ขีด เนี่ยเมื่อก่อนที่ว่าใช้ อย่างอื่นดูนะเนี่ย
เนี่ยก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเพราะมันกรีดยาก
อืม อย่าไปเอออย่าไปว่าเดี๋ยวก็ฟ้องเอาอีก
<laughs> ก็ต้องลองใช้ดูเนาะพี่เอียดลองเอาไปใช้ดูแล้วจะรู้ว่ามันนิ่มจริงไหมเปอร์เซ็นต์น้ำยางมันจะสูงจริงไหมนะคะ
ใช่ลองเนี่ย นิ่มจริงอืม ได้ผลดีมาก
อืมโอเคพี่เอียดยืนยันนะคะวันนี้
ยืนยันได้ผลดีมากใช้กับยางมา
ค่ะ
ถ้าใครอยู่ที่นี่มาดูได้
อ๋อ โอเคถ้าใครปลูกยางพาราอยู่ในพื้นที่นครไทยพิษณุโลกนะคะก็สามารถที่อยากลองใช้แบบพี่เอียดบ้างนะคะก็ประสานพี่เอียดได้เลยนะคะ
ได้เลย
เบอร์เบอร์บอกได้เลยไหมคะ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
สองสี่สาม
สองสี่สาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะพี่เอียดนะคะ
อ่าจากพี่
ดูทุเรียนก็ได้
ดูทุเรียนก็ได้
ยางพาราก็ได้นะคะ
ยางกายางพารากาแฟ
กาแฟมีทุกอย่างเลยนะ
อืมมีทุกอย่าง
<laughs> โอเคค่ะ
ใส่ใส่กินจมูกทุกอย่าง
โอเคติดต่อพี่เอียดได้เลยค่ะ
หลานยิ้มเลยเนี่ยพอใส่ตัวเนี้ยกรีดไม่เหนื่อย
มันน่าจะกรีดไวขึ้นนะ
มันกรีดมันเปลือกมันบางอ่ะพอเปลือกพอบางเปลือกมันนิ่มแล้วเราไม่ออกแรง
จืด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  อืม
แล้วมันไม่บาด
แป๊บเดียวก็จบต้นจบต้น
ใช่นี่ดูแต่มันกรีดไม่บาดเห็นไหม พอไม่บาดมันขึ้นใหม่เราก็กรีดนะ แต่หนักข้างบนนี่ก็บอกเขาฝีมือเลยดูดิ
อืมสวยเลยกระตุ้นกระตั้ง
อันนี้เรียบเลย
แต่ก็คนกรีดคนเดียวกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เมื่อก่อนเราใช้เคมี
อืม
นี่จะตรวจฟ้อง เพราะว่าเห็นดีก็เอา
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอาจารย์กริช คิงโชบุนะครับ